ช่วง Beauty Talk สนับสนุนโดย โครงการสวยด้วยใจกับโรงพยาบาลบางมด
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Beauty Talk สำหรับสาวๆ ที่บอกลาสติกเกอร์ตาสองชั้นแบบถาวรแล้ว แต่อยากเพิ่มความสดใสให้กับดวงตาคู่สวย วันนี้เรามีไอเดียมาเสนอ ที่สามารถแต่งได้ในทุกทุกวันกับ Everyday Look สี่ สเต็ปง่ายๆ คลิปนี้สาวๆ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ไปชมกัน สเต็ปที่ หนึ่ง ลงอายแชโดว์สีอ่อนให้ทั่วเปลือกตา ทำการ blend ให้สูงขึ้นจากชั้นตาขึ้นมาเล็กน้อย สเต็ปที่ สอง ลงอายแชโดว์สีเนื้อเข้มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ หรือจะเป็น shimmer ทาลงบริเวณเปลือกตา สเต็ปที่ สาม สร้างมิติให้กับรูปตา ด้วยการคัดเบ้าด้วยอายแชโดว์สีเข้มที่สุดในเฉดของเรา ทาบริเวณหางตาบน และหางตาล่างเชื่อมต่อกัน สเต็ปที่ สี่ ลงอายแชโดว์ที่หัวตา แบบ glitter โดยใช้สีอ่อนแบบสว่าง และใช้ดินสอ inliner เขียนบริเวณหางตา เพื่อทำให้ดวงตาคมชัดมากยิ่งขึ้น จากนั้นทำการปัดขนตาทั้งบนและล่างให้เรียงเป็นเส้นสวย กับ สี่ สเต็ปสุดง่าย ที่จะเปลี่ยนให้ในทุกๆวันของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไปในแบบของคุณ
วันนี้ก็หวังว่าสาวๆ จะได้ข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องศัลยกรรมจมูกตอนหน้าห้ามพลาดค่ะ และใครนะคะที่มีคำถามก็สามารถฝากไว้ที่ inbox fanpage นะคะ หรือว่าติดต่อช่องทางข้างล่างนี้ได้เลย และแพรก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ โรงพยาบาลบางมด วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ